เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปแกะกล่อง OnePlus Nord CE 3 Lite 5G กันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างในราคา 1,990 บาทถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา บอกเลยว่ารอบนี้จี๊ดจ๊าดกระชากใจมากนะดุดเนี่ยนะคะทาง OnePlus เขาส่งสี Pastel Lime นะคะออกเสียงยากมาก Lime มาให้นะดุดนะเอาง่ายๆมะนาวนั่นแหละ มาดูกันโอ้โหสีเป็นไงคุณผู้ชมสวยงามสดใสนะเอากล่องออกไปก่อนฉันจะโชว์เครื่องเฮ้แต่กล้องบอกว่าลำบากฉันต้องมานั่งโฟกัสใหม่อีกนี่เอามือรองไว้เลยคุณผู้ชม สีนี้สวยมากเลยนะคุณผู้ชมแบบเขียวมะนาวนะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะแล้วก็ด้านหลังนี่เป็นกระจกนะคือสวยแบบวิบวับดูดีหรูหรามีชาติตระกูลมากเลยทีเดียวนะสำหรับฝาหลังของรุ่นนี้นะคะเอาเป็นว่าถือแล้วเนี่ยไม่อายใครเห็นแล้วก็เป็นวัยรุ่นชิคๆนะคะหน้าใหม่ประจำวงการเป็นอะไรที่แบบว่าอ่ะดีอันนี้ชอบเลยดีไซน์นะ ต่อไปเป็นเรื่องของด้านล่างนะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 นะคะ USB Type C แล้วก็ลำโพงนั่นเองค่ะส่วนด้านบนนะคะจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแบบนี้เนาะด้านขวามือมีปุ่มอ๋อแบบคลีนมากเลยว่ะมีปุ่มสแกนลายมือแล้วก็ power นะคะอยู่อันเดียวตรงนี้เลยนะคะส่วนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั้นจะอยู่ซ้ายมือนะคะพร้อมกับอันนี้ถาดใส่ซิมนะสำหรับตัวเครื่องนี้ความน่าสนใจคือเวลานดุดบอกว่าเวลาคุณซื้อโทรศัพท์ไปถ้าเป็นสีอะไรเนี่ย wallpaper ควรจะเป็นสีนั้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยแบรนด์หนึ่งที่หนูได้นำไปเขาก็ทำเรียบร้อยแล้วดูก็ดีใจมากแต่อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวนดุดก็ได้ <laughs> เขาไปทำมาแล้วโอเคสวยดีมากเลยหรือมันเป็นมานานแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะว่านดุดก็ลืมมือถือเยอะมากอาจจะลืมไปบ้างใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะว่าปกติซื้อสีมาปุ๊บเนี่ย wallpaper เป็นสีเดียวกันหรือเปล่าเพราะเราซื้อสีเขียวมาใช่ไหมเขียวมะนาวเงี้ย wallpaper มันเป็นเขียวมะนาวปุ๊บโอ้โหมันส่งพลังอ่ะเหมือนเปิดมาปุ๊บไอ้มัน inner มันมาส่งพลังไปหรือว่าฉันเป็นเจไดเนี่ย อ่ะต่อนะผู้ชมไปดูกันว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะ ในกล่องก็จะมีสิ่งนี้นะคุณผู้ชมเคสแล้วก็สติกเกอร์นอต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 นะฮะเต็มไปหมดเลยโอเคแล้วก็คู่มือที่ไม่คุณผู้ชมอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะไม่งั้นคุณผู้ชมเสียสีเก่งไหมจริงๆเดินแล้วเป็นแผลนะเพราะเสียสีเก่งแพมแพมเล่นคนเดียวนะเหงามากเล่นคนเดียวไม่แบ่งใครฉันเฉิดฉายเฉิดฉายในย่านตลิ่งชันนี่สำหรับหัวชาร์จรุ่นนี้นะคุณผู้ชมเป็นหัวชาร์จความเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC นะคะเป็นแบบ Type C แต่ว่าตรงหัวยังคงเป็น Type A เหมือนเดิมนะจริงๆน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะมันยุคใหม่แล้วแต่ไม่เป็นไรฉันชาร์จเร็วสักอย่างเอาล่ะมาดูสเปคกันอื่นบ้างคุณผู้ชมขึ้นให้ดูทั้งหน้านี่เลย เจนว่าตัวจอเนี่ยก็จะเป็น LCD Display นะคะ 6.72 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยคือ Full HD Plus ส่วนตัวขับเคลื่อนของตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็น CPU อย่าง Qualcomm Snapdragon 695 5G นะคะมาพร้อมหน่วยความจำภายในนะคะ256 กิกแล้วก็แรมเนี่ยอยู่ที่ 8 โดยที่ UFS 2.2 กับ LPDDR4X คือประเภทของหน่วยความจำนะคะในส่วนของกล้องหลังกันบ้างคุณผู้ชมกล้องหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth นะคะหรือว่าตื้นลึกเนี่ย2ล้านพิกเซลแล้วก็ macro เนี่ย2ล้านพิกเซลและแน่นอนไม่มี ultra wide เรางงมากช่วงนี้เขาตัดอะไรกันเก่งขนาดนี้เนาะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องยอมรับมันไม่มีก็ต้องพูดมันไม่มีเนาะแบตเตอรี่นะคุณผู้ชมให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมนะคะรองรับชาร์จเร็ว SuperVOOC นะ67 วัตต์แล้วก็ตัวนี้ทนละอองน้ำนะคะ IP54 แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่195 กรัมนะคะและนี่คือสเปคทั้งหมดของ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นั่นเอง แล้วก็ Android รุ่นนี้นะผู้ชมเป็น Android เวอร์ชัน13 นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครอบทับด้วยตัวของ Oxygen OS นะคะ นี่คือ Oxygen OS นะคะ สเปคอะไรก็บอกหมด แล้วก็เนี่ยแบตเตอรี่ 5,000 จอเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่าชอบทำ about phone แบบนี้เนาะ นี่นะคะ Android เวอร์ชัน13 ค่ะ เราก็จะหมุนไปที่เลข 13 นะ ใครมีก็ไปเล่นกันด้วยละบ่ายโมงอะ นิดนึงนิดนึงไม่ได้ต้องเป๊ะ นี่นะคะ Android เวอร์ชัน13 นี่โอเค นอกจากนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยจะยังมีในส่วนของเรื่องของระบบเสียงด้วยนะคะ เช่นพวก Dirac รู้จัก Dirac ไหม Dirac หาไม่เจอเป็นไงล่ะ คุยไว้เยอะอยู่ไหนเนี่ยซาวฉันอยู่ไหนเรียบร้อยอยู่นี่หวานเจี๊ยบ ทะเลมีภูเขามะนาวยังมีเรา โอ้เธอ หวานเจี๊ยบอะไรเนี่ย Dirac Audio Tuner นะคะ ก็มีทั้ง Movie เกม Music นะคะ แล้วก็มี Haptic and Tones นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Haptic Feedback ก็คือตัวสั่นนั่นเองนะฮะว่าแบบเสียงแป้นพิมพ์ตอนกดเลขจะให้มีเสียงไหมอะไรเงี้ย Delete จะให้มีเสียงไหมก็จะสามารถมาปรับจากตัวนี้ได้นะคะ โอเค นี่ตอนแรกพอบอกว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วสเปคอะไรก็ใช้ได้เลยคุณผู้ชม แต่พอไม่มี Ultra Wide ปุ๊บเนี่ย โอ้โหโอ้เชอเจ็บจี๊ดอะไม่อยากให้เห็นหน้าตัวเองตอนนี้เลย เจ็บจี๊ดสีเป็นไง สีเป็นไงตากล้อง เปรี้ยวจี๊ด ไม่มี ultra wide มาอ่ะเรามาต่อดีกว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบเป็นคนตลกมากเกินไปไม่ได้นะน่าดูภาพสร้างภาพลักษณ์ของแบบหญิงสาวน่ารักสดใสวัยรุ่นมากูจะมาแบบโอ้เธอจะจี๊ดไม่ได้นะ โอเคสำหรับเรื่องของหน้าจอภาพนะคะ ก็จริงๆก็ใช้ได้นะ ก็ไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าถ้าเป็น AMOLED สีมันก็จะสวยกว่านี้แหละ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ แต่ว่าสีสันเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่นะคะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้นะคะ เสียงใช้ได้เลยทีเดียวนะ ตอนแรกนึกว่าลำโพงตัวเดียวว่าเสียงดีจังปรากฏว่าอ้าวมี 2 ตัวนะคะ ก็ลำโพงเสียงดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะพอนะเป็นกล้องในจอแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูสายตาเราน้อยกว่าพวกติ่งหยดน้ำแต่นี้ก็โอเคนะว่าติ่งหยดน้ำตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นอาจจะทำงานได้ดูไม่ขัดตาแล้วกัน เวลาที่เราไปดูวิดีโออะไรแบบนี้เนาะโอเคนะคะนี่คือพรีวิวนะคุณผู้ชมก็สเปคกันแหละเหมือนมาบอกสเปคแล้วก็ให้ดูรูปร่างหน้าตาต่างๆนะคะในการใช้งานจริงๆแล้ว Oxygen OS เนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะถือว่าเป็นคนที่เก่งระดับหนึ่งเลยในการที่จะจูนในเรื่องของความเร็วของตัวเครื่องตั้งแต่ OnePlus รุ่นแรกๆแล้วทุกคนก็คงจะทราบกันนะคะมีแบบไอคอนต่างๆเนี่ยเขาทำมาใหม่หมดเลยเห็นไหมเรารู้สึกว่ามันสวยดีนะในตัวที่การใช้งานที่ดูคล้ายๆ Pure Android แต่ว่ามีความใส่ใจในการออกแบบเหมือนกันนะ ถ้าจะผิดนะเหมือนนดุจก็อย่าง Personal Hotspot ปกติจะไม่ใช่รูปแบบนี้นะ หรือใช่นดุจก็เยอะเกินแล้วมี Screencast นะคะสามารถแบบขึ้นหน้าจอได้อะไรแบบนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะคะใครที่สนใจก็ยังไงเดี๋ยว รอดูนะคะว่าแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะในตัวของประสิทธิภาพต่างๆนะคะ ส่วนก่อนไปขอแถมนิดเดียวนิดเดียววัยรุ่น นี่คือหูฟังนะคะ ชื่อว่า OnePlus Nord Buds 2 นั่นเองนะคะนดุจบอกเลยว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ย เฮ้ย หน้าตาดูดีอยู่นะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ คือเป็นหูฟังของทาง OnePlus ที่ออกแบบใหม่ที่พูดว่าตัวนี้เขามีพวก Dirac มาช่วยในการขับเสียงด้วย โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับเสียงเบสที่เขาเน้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าเรียกว่า Bass Wave นะคะสำหรับตัวนี้ OnePlus Nord Buds 2คุณผู้ชมตัวนี้เขามีสโลแกนว่า get in the groove นะคะ ก็เหมือนเข้าไปแบบ groove อะ groove คืออะไร คือแบบอารมณ์โยกๆตามจังหวะเงี้ย มีระบบเสียงนะคะ ตามที่คุณผู้ชมที่ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันทั้งตัวของ Bass Wave นะคะ เน้นเสียงเบสที่หนักแน่น ลำโพง Dynamic นะคะ Driver Titanium แบบคู่ 12.4 มิลด้วย แล้วก็ตัวนี้มี Anti Noise Cancellation นะคะ ที่ลดได้สูงสุด 25 เดซิเบลแล้วก็ฟังได้นาน 7 ชั่วโมงนะคะ สูงสุด 36 ชั่วโมง ทนน้ำทนฝุ่นนะคะ ระดับ IP55 รองรับทั้ง Dirac Auto Tuner ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูในเครื่องเมื่อกี้ไปแล้ว แล้วก็ Dolby Atmos ด้วยนั่นเองนะคะ ดีไซน์ออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียวนะ เราว่าจะออกมาใช้ได้มากๆนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้นั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,490 บาทนะ ใครสนใจก็นะดูจะทิ้งพวกช่องทางจำหน่ายไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่สนใจตัวของ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G นะคะรวมถึงตัว OnePlus Nord Buds 2 เนี่ยก็กดติดตามนดุจไว้ด้วยนะคะกดติดตามกดหัวใจกดทุกอย่างให้นดุจหมดเลยนะคะช่วงนี้ยอดวิวกับยอด sub ไม่สัมพันธ์กันจริงๆคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อมากเดี๋ยวนดุจจะออกไปบ่นเร็วๆนี่แหละนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะ